นั่งถ่ายรอถ่าย อย่างน้อยๆก็ได้เห็นแล้วล่ะถ้าวันนี้ไม่ไม่จบไม่ได้วันประชุม เราได้ดูแน่นะเป็นบุญตาหรือเป็นบุญอะไรก็ไม่รู้แหละ
แล้วเราต้อง พี่แหม่มแล้วเราต้องตามเพื่อนมาเปล่า
ผมแปลกใจที่บ้านมันไฟติดติดแบบดับมันขัดมันมาอยู่ตรงนี้
เขาตัดไฟฟ้า
อ๋อโอเคไม่เป็นไรวันนี้เราเข้าใจแล้วใช่ไหมที่ไฟดับที่บ้านเนี่ย
แน่ เออ ครับเนี่ยเนี่ยพอจะเข้าใจแล้ว
เอามาใช้ที่นี่ ไม่กลับก็รอดูไฟที่ไม่กลับเนี่ย
ค่ารถ
ยังอยากทราบว่าประธานยังคนเดิมอยู่ไหมหรือยังไงนโยบายเปลี่ยนไปยังไงอันนี้เราก็ต้องอยากทราบนะคะเพราะการแต่งตั้งเนี่ย ไม่ได้เราแต่งตั้งกันเองนะคะ มีแต่งตั้งถึงสองชุด ชุดแรกนี่จาก รัฐบาลนะคะชุดที่สองเนี่ยคือจากกทมเองนะคะซึ่งเป็นคนแต่งตั้งของสังคมโดยรวมเลยนะการแก้ปัญหาที่อยู่อาศัยเรื่องคลองเรื่องอะไรดูข่าวดิ
ปิดทำไมเนี่ย
เออค่ะ ก็บอกเลยค่ะ เพราะเรารู้สึกว่า
เพราะเราเรามาตั้งแต่ระดับของรัฐบาลเนี่ยทีมใช่ไหมก็แต่งอ่าจากองค์กรต่างๆที่สาธารณะที่อนาคตที่จะเกิดขึ้นอีกเยอะแยะมีเลขรับหมดแล้วครับ
กทมไม่จริงใจกับชาวบ้านเลย เออเมื่อวันที่ห้า
แค่ว่ามาตามตามคำแค่นั้นเองว่าเปิดประชุมเมื่อไหร่ให้
ไปบุกรุกที่อื่นอยู่ดี ทำไมไม่หาแนวทางแก้ปัญหาให้มันสอดคล้องกับวิถีเขาด้วย
การประชุมให้ได้ใช่ไหมพี่น้อง เราอดทนกับการทำงานเราก็อยากรู้ว่าการปกครองพิเศษแบบนี้ มันมี
สำหรับบ้านเรา ที่ดินออกเยอะแยะมากมายจะจัดสรรให้เขาอยู่ก็ต้องมีขั้นตอนไม่ใช่มึงเอาไปหมื่นหนึ่งจะไปไหนก็ไปไปตายที่ไหนก็ไปบ้านเขาจะเป็นกระต๊อบก็คือบ้านคนเรายังอยากมีบ้านที่อยู่อาศัยที่มั่นคงที่ปลอดภัยเลยเขาก็เช่นกันแต่เขาเลือกไม่ได้ บอกว่าบ้านราคาแค่นี้หรือไปก็อย่างงู้นอย่างนี้คุณก็พูดได้คุณไม่ได้เดือดร้อนแบบพวกเรา